เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ยืดเยื้อมาเนิ่นนาน เนื่องจากมีการขึ้นร้องขึ้นศาลมาเกี่ยวข้องด้วยสำหรับกรณีอดีตภรรยาของหนุ่มกะลา จูนเพ็ญชุรี ที่ได้ฟ้องร้อง ซี อี โอ จ้าโอ๋ เรื่องชู้สาว และได้ชนะคดีทางคู่กรณีต้องจ่ายให้ สี่ ล้านบาท แต่ณปัจจุบันคุณจูนก็ยังไม่ได้เงินเลยนะคะ ซึ่งเวลาต่อมาวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา จ้าโอ๋ก็ได้ไปออกรายการโหนกระแสเคลียร์ปมกับอดีตสามีเก่า และในช่วงท้ายของรายการก็ได้มีการพูดขอโทษจูนอดีตภรรยาของหนุ่มกะลา
ขอโทษหรือขอโทษครอบครัว ของพี่หนุ่ม ถ้าดูอยู่นะคะ ขอโทษพี่หนุ่ม ขอโทษแม่นะคะ ขอโทษแม่ของโอเองขอโทษครอบครัวโอเองนะคะ แล้วก็ ขอโทษ พี่จูนนะคะหนู หนูผิดกับพี่ หนูหนูหนูขอโทษ ขอโทษ
แต่คำขอโทษบางคำนั้น ถ้ามันช้าเกินไปก็อาจจะไม่มีความหมายเลย ที่ล่าสุดจูนเพ็ญชุรีได้มีการพูดคุยกับทนายพัฒน์ในช่องทาง ติ๊กต็อก ช่วง พี เค ด้วยกัน โดยทนายพัฒน์ได้ถามว่าผ่อนได้ไหมเงินนั้น คุณจูนยืนยันว่าไม่ได้ และทนายพัฒน์ก็ถามต่อ เรื่องที่จ้าโอออกมาขอโทษแล้ว ในรายการโหนกระแส ซึ่งคุณจูนก็ตอบตรงแบบชัดมากว่า ทำไมเพิ่งมาขอโทษตอนนี้ ถ้าขอโทษตั้งแต่เรื่องเกิด มันดูจริงใจมากกว่า ถ้าตอนนั้นสามีเราพูดตรงๆว่าไม่รักเราแล้ว เราก็ไม่รั้ง เพราะเราก็จะเสียโอกาสในการเปิดรับคนใหม่ๆ
รู้สึกผิดมั้งเขาถึงร้องไห้ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาอาจจะรู้สึกผิดแล้วก็ได้แต่เรารู้สึกเราเราแค่รู้สึกว่าถ้าเขารู้สึกตั้งแต่ตอนนู้นอ่ะมันจะดีกว่าตอนนี้
อืม
เออ
อ๋อ
เพราะตอนนู้นแบบเออเฮ้ยเออพี่ขอโทษผิดไปแล้วจริงๆอันนั้นบาบาบาแบบทำให้ feel เรารู้สึกว่าเออเขาแบบเออรู้สึกผิดเขาพลาดไปแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
ก็อาจจะไม่เดินมาถึงวันนี้ไง
อ่า
คือเราคือเราไม่ได้ คือสาถ้าถ้าคนสามีเราเนอะเขาไม่ได้รักเราแล้วเขาหมดรักเราแล้วเนี่ยเขาบอกเราตรงๆอ่ะจบเลย มันไม่ได้ว่าอะไรเราจะมารั้งคนไม่รักเราไว้ทำไมหมดเสียเราก็เสียโอกาสในการ
อ่า
คนต่อไปถูกไหมล่ะ
อืม
ก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็ยังไม่จบซะทีเดียวนะคะ เพราะคุณจูนก็ยังไม่ได้รับเงินฟ้องร้องจากจ้าโอ๋ สี่ ล้านบาท และเธอก็ยืนยันหนักแน่น ไม่มีลดไม่มีผ่อน ก็รับคำขอโทษเป็นเงินสดเลิศๆไปเลยค่ะคุณจูน